วันนี้มา ร่มอะไรนะ
ร่มไผ่ไทรย้อย
ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ โอ้โห บรรยากาศคนเยอะมาก ดู รถนี่เต็มลานจอดนะครับ คนเยอะจริง เป็นช่วงแบบเทศกาลด้วยสงกรานต์นะครับ คนก็มาเล่นน้ำกัน
เสียไปเท่าไหร่
ค่ารถจอดต่อคันก็ 20 บาท เฉพาะรถยนต์นะครับ มอไซค์เขาบอกว่าเข้าได้เลย จอดเข้าทางไหนอ่ะ จอดคนเยอะมาก คนเยอะมากครับ ไม่มีที่นั่งเลยครับตอนนี้
คุณไอ้ชายยึดนะครับ